หั่นล่ะ บ่อยากให้มันนอนซื่อๆ
เออ ก็เฮ็ดบาปมัน มันก็มันนอนยากเนาะ
เอ้า อยู่นำซุมข่อยมันบ่นอนยากเดะ
เฮ้ยอยู่ เฮ้ยอยู่ไร่มันบ่นอนยากอยู่นาบ่อยู่บ้าน
อืม น้องซีบีกาน้องซีบีกาน้องซีบีอุ้ยแมวแมวซีบีซีบีเบิ่งแมวซีบีเห็นบ่พุ่นน่ะแมวน่ะพุ่นน่ะ จุ๊บจุ๊บก่อน เอาแป้ง แปรงฟันเลยเร็วถูถูเออถู แปรงฟัน แปรงให้แม่ดูดิ น้องซีบีอยู่ไหนน้องซีบีอยู่ไหน แปรงฟันครับ แปรงฟันครับ แปรงฟัน แปรงฟัน เล่นเมียๆแล้วก็เอาหมอนไปนอนบ่บัดนี้ พูดแล้ว นั่งเล่นเมื่อยจ้ะ สวัสดีครับ วันนี้น้องซีบีพาคุณย่ามาที่สวนมะพร้าวครับ ตอนนี้น้องซีบีเล่นรอคุณย่าอยู่นะครับ เล่นอีหยังครับ เล่นอีหนัง นั่งลง ระวังยุงยอง มดตะน้อยบ่หัน ใช่มดตะนอยไหม มันจะกัดนะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ไปนะ ซีบีพาคุณย่ามาตักปลาครับ ใช่ไหม พาคุณย่ามาให้อาหารปลาครับ พูนคุณย่า ซีบี ซีบี หันหน้ามาทางพี่ อย่าไป ไปไส